สวัสดีครับทุกคน มาเดินตลาดนัดกันนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ครับผมเพื่อนได้ชมกันนะครับ ก็จะมีขายทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ ครับผมอันนี้คือขนมหวานนะครับ น่ากิน วันนี้มาไวหน่อยนะครับ มาบ่าย3 โมงกว่าจะ4 โมง คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับ บางร้านก็เขาก็ยังตั้งไม่เสร็จกันเลย ครับผม ไปเพื่อนได้ชมอากาศอบอ้าวครับมันจะมีฝนด้วย ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ครับผม โอ้เปิดเพลงยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพลงติดลิขสิทธิ์ เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ค่อยชอบ โอเคให้เพื่อนได้ชมวันนี้ทางออกหน้าประตูนะครับโอ้คล้ายๆจะมีฝนเลยตอนนี้ มันจะมีฝนมันจะมีฝน ครับให้เพื่อนได้ชมกัน ครับผม ชมกันไปครับชมกันไปนะครับทุกคนร้านเขายังตั้งกันไม่เสร็จเลยมาไวครับ ช่วงนี้มาไวหน่อยหนึ่งครับผม
แก้วละ10 บาทแก้วเลยค่ะแวะก่อนจ้า
ครับ มีกาแฟป่ะ
มีค่ะวันนี้เอามาค่ะ
เอามาเอากาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็
อย่างเนาะ
ไม่เจาะครับ เอาไปกินบ้าน แล้วก็เอาเผือกมีไหม
มีค่ะ
ครับ
นี่ลูกค้า
โอเคซื้อน้ำแก้คลายร้อนแล้วครับไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อเข้าด้านในเข้าด้านในครับทุกคนคนอาจจะน้อยหน่อยนะครับช่วงนี้ คนก็น้อยเพราะว่าตลาดเพิ่งจะตั้ง พ่อค้าแม่ค้าเขาเพิ่งจะเข้ามากัน ครับผมบางร้าน ก็ยังตั้งไม่เสร็จกันเลยครับ ให้เพื่อนได้ชมกัน อันนี้วันเสาร์อ้าวไปไหน ติดซะงั้น ครับไปด้านนี้ ครับไปด้านนี้ไปด้านนี้ ครับผม ก็ถ่ายให้ได้เวลา ยำมะม่วง ยำมะม่วง ครับ ยำมะม่วงยำมะม่วง ตรงนี้ก็เป็นผัก สด ผักสดก็จะมีอยู่หลายที่ ผักสด ครับ ชมกันไป ชมกันไปนะครับทุกคน ครับ ชมกันไป ผลไม้รากไม้ ครับมีกล้วย ครับผม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ